ธาตุอาหารสี่กระบวนการที่ผมพูดนะ
ครับอาจารย์
ตัวแรกคือเคมี
เคมีครับอาจารย์
ต้องมีเพียงพอ
ครับ
ไม่ใช่ห้ามเอาปุ๋ยเคมีมาหว่านนะ
ครับ
ต้องเอามา
หมัก
ด้วย
พอดอ
อันที่สองคือมีแร่ส่งเสริม
มีแร่ส่งเสริม
เห็นไหมแร่ส่งเสริมเขาทำให้ผนังเซลล์อะไรต่างๆ มันแตกออกเห็นไหมมันมีแคลเซียมมันมีแมกนีเซียม
ครับ
พวกนี้ผมพูดแล้วว่าธาตุอาหารสามตัวนี่เวลาพืชมันมีผลผลิตเนี่ยเห็นไหมฟอสฟอรัสเอ้ยไม่ใช่โพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม
ครับ ครับ
มันต้องเกิดความสมบูรณ์สมดุล
ครับ
คือมึงมาสองกูมาหนึ่งกูมาเนี่ยมันจะเป็นค่าสมดุลของมัน
ครับ
ตัวใดตัวหนึ่งมีเกินปุ๊บมันบล็อก จะไม่ให้มันบล็อกกรณีเดียวต้องเอาไป
หมัก
เห็นไหมสามก็คือต้องมีอินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์วัตถุ
ครับเพราะพวกนี้มันเป็นตัวส่งเสริมให้จุลินทรีย์มันเป็นบ้านอาศัยอยู่
ครับ
เพราะมันต้องไปย่อยพวกขี้ไก่ขี้เป็ดขี้อะไรต่างๆ ที่เราใส่
ครับ
มันย่อยให้กลายเกิดธาตุอาหาร แล้วมันเป็นจุดที่มันเขาเรียกว่าคาร์บอนเนาะ
ครับ
จุลินทรีย์มันต้องอาศัยคาร์บอนในการส่งเสริมในการที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ
ส่งเสริม ครับ
ในการที่จะสร้างธาตุอาหาร
ครับ
อันที่สี่ต้องมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต
นั่นก็คือ
พอดออยู่ที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดิน
นะเห็นไหม คือแคลเซียมโบรอนมันทำงานได้เต็มที่
ป๊าด
พอทำงานเต็มที่ปุ๊บมันก็เลยทำให้ไม่ร่วง พอไม่ร่วงปุ๊บก็จัดเต็มไปตัวนนัทบอก
โอ้
NPK แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมอยู่ที่ไหนบ่าวยุทธ
ธาตุรองธาตุเสริม
ไม่ใช่ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมมันอยู่ไหน
มันอยู่เมืองนะอาจารย์
เออ ก็อยู่เมืองต้องมีเพียงพอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่พอดอพอดอทุเรียนเจ้าจ่อยตายเลยใช่ไหมเออเจ้าต้องไปเอามาประยุกต์ แต่อย่าเอามาใส่แบบเพียวๆ
ครับ
ก็ผมบอกว่าเอามาประยุกต์ร่วมกันก็คือเอามาแล้วก็มาหมัก
ครับ
ที่
26 ลูกอาจารย์
อะ
26 ลูก
เออเอาไปผมมองหมักแล้วผมก็ปวดคอ
26 ลูกนะพี่น้อง กิ่งเฉพาะกิ่งนี้ อันนี้ทุเรียน 32 ปี
พวงนี้ โอ้กิ่งนี้ก็เอาดูกันไป
โอ้โห
พวงดูพวงนั้นดินุ่นพวงนั้นมันไม่ใช่50แล้วนะมันจะเอาต้องไม้อีกกี่เอาไม้กี่ต้นนี่ห้าลำได้ไหมน่ะ
อันนี้ไม่ใช่เหรียญบาทเหรียญห้านะ
ป๊า ดพี่น้อง
อันนี้มันแบงค์20แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตามหาธาตุอาหารแคลเซียม
ดูพวงนี้ดูพวงนี้
ไหนอาจารย์
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ลูกพวงนี้11ลูก
นี่นะพี่น้องครับ
พวงนี้ล่ะพวงนี้ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพวงนี้10
นี่ครับ ครับ
พวงนี้10
ผมนึกว่าเงาะโรงเรียน
ไม้
โอ้นึกว่าเงาะโรงเรียนครับ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนไม่ใช่เงาะโรงเรียน
โอ้โห
ดูเอาดูเอา
นี่ออกเป็นพวงเลย
คือ เอาอันนี้วันนี้มี Amazing ไหมเดี๋ยวมาดู Amazing ไหม
มาดู
เอาไอ้ต้นที่จีตายเหลืองใครไปดูคลิปเก่าได้อไปดูคลิปเก่า
มีทุกคลิปอาจารย์ที่มาสวนนานัทต้องมีทุกคลิป
เอาคลิปเก่ามาดูที่ว่านี่ไม่มีใบเหลืองแล้ววันนี้จบเลย
โอ้โห
เขียวแหล่ตื้อตื้อเลยวันนี้
มาเลยนะมาเลยนะ
มาเขียวเขียวดำแล้ว
ไอ้ที่ว่า
พี่น้องครับ
ต้นที่จะตายใครไปดูคลิปเก่าได้เลยครับต้นนี้
นี่ครับพี่น้องดู
ต้นนี้ใช่ไหม
อ่า วันนี้เขียวตึ๊บ
ต้นที่เรารักษาให้พี่น้องได้เห็นภาพ
เอาเรียนรู้ไปด้วยกัน
นะครับ
เห็นไหม ฟอสโฟอัดเข้าไปดินแหล่ปื้อๆ แล้วบัดนี้ สารปรับปรุงดินอัดเข้าไป มันไม่เขียวไงมันรู้ไป
นี่ครับ
อัดไปแล้วไม่ตายอะ
อัดไปแล้วไม่ตาย
แต่อัดแล้วมันจะมีอาการเศร้าโศก
เออ
มันก็ไม่เศร้าโศก
ดูกลุ่มไตรโคเดอร์มา
ครับ พด 14 เราทำงานเต็มรูปแบบ
พด 14 นะพี่น้อง
แล้วเชื้อโรคที่ไหนมันจะมายุ่งกับ
เนอะ
พอดอ มึงอยากยุ่งมึงก็รอตายอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาว่า
คือตอนเขาจะตายอ่ะ มันน่าจะมี 3-4% กันนั่นแหละ ที่มันจะตายอ่ะนะ
3-4%
พวกขามันจะโดนจอบ
โอ้
โดนจอบอยู่แล้ว เออ ประมาณแล้วก็ เออ โดนไม่ได้จอบ
โอ้ย
นี่แหละคือความ
ปวดคอแล้ว
ความภูมิใจของต้นทุเรียนที่อายุเยอะ
บ่าวยุทธ บ่าวยุทธหันมาทางนี้ หันมาทางนี้
อาจารย์
อันนี้ดก
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ มาดูต้นนี้
พี่น้องไปชม
ซูมถึงไหมนะ กิ่งนั้นมันอยู่ประมาณ
ผมไม่ถึงอาจารย์
ไม่ใช่ อ่ะ เข้าไปดูใกล้ๆ
ต้องเข้าไปดู
กิ่งนี้มันอยู่ประมาณด้ามจอบเนาะ ด้ามจอบ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรมันก็กี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อาจารย์เป็นแบบว่าเหนื่อย เหนื่อย
พี่น้องดูกิ่งนี้นะ
เอาเดี๋ยวนะ ผมนับให้เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 ลูก
36 ลูก แต่ดูกิ่งพี่น้องเท่าด้ามจอบ
อย่างไม่น้อยก็อะไรนะ
นะ
ไม้ค้ำเนี่ยต้องมีสามลำ สามลำ
เออ สามลำอะ
สามลำอ่ะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ละ อ้าว 30 กว่าลูกอ่ะ
อาจารย์อย่างนี้คือนะเขาจะใช้ไม้ค้ำใช่ไหมอาจารย์
ต้องไม้อย่างเดียวครับ ไม่งั้นก็เอาลูกเท่ากำปั้นนี่ก็หักแล้วครับ
อ๋อไม้ค้ำอย่างเดียว
เอาเถอะนะ ไม่หักก็บุญหัวแล้ว
สรุปแล้วต้องเอาไว้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ คือที่นี่
ปล่อย ปล่อย
ที่นี่ไม่สนใจเรื่องการแต่ง
ไม่สนใจเรื่องการแต่ง
คือมึงมีเป็นพัน อยู่เป็นพัน
ครับ
เพราะทุเรียนทุกลูกขายเป็นเงิน ไม่สนใจว่าเขาจะได้กิโลเท่าไหร่เรื่องของเขา
ครับ
เขาได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่าเขา เขาลงเราก็ลงตามเขา
ครับ
มีกินสารพัดรุ่น เดี๋ยวไปดูรุ่นขนาดนี้
ครับ อาจารย์แสดงว่าเอาไว้โดยที่ไม่แต่งนี่ อะไรต้องเพียงพออาจารย์ถ้างั้นน่ะ
ปุ๋ยต้องเพียงพอ
ปุ๋ยต้องเพียงพอ
ปุ๋ยที่นี่ไม่ใช่ พด นะ ปุ๋ยคือปุ๋ยเมือง
ปุ๋ยเมือง
ถูก แต่ต้องเอาปุ๋ยเมืองมาหมักด้วย
พด
อยู่ที่ไหน พด
กรมพัฒนาที่ดินครับ
เออ นั่นแหละ
อ๋อ
มันจะมีประโยชน์ประสานกันคือตรงนี้
ครับ
เออ ไม่ใช่ว่าแค่นี้จะเอา พด อย่างเดียว ปีหน้าตาย ตัดต้นทิ้งไปขายได้เลย แค่นั้นแหละ คือเราต้องมีการประยุกต์ร่วมกัน
ครับ
เอาแต่ละต้น แต่ละต้นไม่ต้องถามว่ามีลูกหรือไม่มีลูก ต้องถามว่าจะเอาลูกไว้ได้เท่าไหร่
ดูพี่น้องดูด้านล่างก็จะเป็นเนี่ยครับ รายได้รายวัน
สารพัดแนวกิน รายได้รายวัน
รายวันนะครับ
ต้นที่อลังกา
มาดูต้นอลังกา
แต่ว่าอยู่ที่เล็กๆอยู่
สวนทุเรียน สวนกล้วย
สวนไอ้มะเขือพวง
มะเขือพวง
แต่ว่าตอนนี้ติด
โอ้โห
เรายศ
ครับ
ติดลบหน่อกล้วยเขาอยู่เกือบ 20,000 หน่อ
นี่ เอ๊ยยังไงนี่
เขาโทรมาตามไม่มีให้เขาอาจารย์เสกหน่อกล้วยให้หน่อยอาจารย์ก็บอกเดี๋ยวจัดเสกให้แป๊บเดียว <laughs> กำลังเสกหน่อกล้วยให้ตอนนี้
หน่อกล้วยนี่เป็นผลผลิต
ก็ไม่รู้
ที่สร้างรายได้รายสัปดาห์
ปีนี้หน่อกล้วยขายไปแล้วน่าจะ30,000กว่าหน่อ
30,000กว่าหน่อ
ก็ขายหน่อเท่าไหร่นะนัท
อ๋อ
ขายหน่อละ15 บาท
15 บาทเองนะ
พี่น้องคุยเอา
กล้วยหน่อละ
เออ
ขายไปแล้ว30,000
ครับ
30,000ไป
ติดลบเขาอยู่ตอนนี้เกือบ30,000 <laughs> ขายไปแล้ว30,000ติดลบเขาอยู่30,000
ว่าที่เอาไปเนี่ยไม่ได้เอาไปไหนครับลงสวนทุเรียนต่าง
ลงสวนทุเรียนคือผมสนับสนุนบอกว่าให้มีหลาย ๆ อย่าง
ครับอาจารย์
แต่ต้องมีผมบอกว่ามันมีหลายอย่างแล้วมีอะไรเพียงพอ
มีพอดอ
มีพอดอเพียงพอแล้วก็สารปรับปรุงดินเพียงพอก็คือทั้งปุ๋ยทั้งอินทรีย์วัตถุให้มันเพียงพอ
ครับ
เขาก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับนี่
ครับ อาจารย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งมันมีสี่อย่างใช่ไหมอาจารย์ในเรื่องส่วนประกอบหนึ่ง
ต้องมีปุ๋ยเคมีมาก่อน
ปุ๋ยเคมีมาก่อน
ครับปุ๋ยเคมีมันมี14แร่ธาตุและอีก3แร่ธาตุลอยเห็นไหม
ครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอันนี้มันเป็นธาตุหลัก
ครับ
เห็นไหมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนี่เป็นธาตุรอง
ครับ
พวกนี้เขาก็กินตาม step ธาตุหลักเขากินเยอะหน่อย
ครับ
ธาตุรองก็กินตามสัดส่วน
ครับ
ธาตุเสริมเขากินเป็นศูนย์จุดเห็นไหมเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสโบรอนนิกเกิลคลอรีนอยู่8ธาตุพวกนี้เขากินนิดหน่อย
ครับ
แต่ขาดไม่ได้
ครับ
เมื่อมีกลุ่มเคมีแล้วเคมีอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตลาดครับ
บริษัทปุ๋ยเขาขายมาเนี่ยซื้อเขาหลายๆโลดนะ
ครับ
ซื้อมาไว้ในสวนให้หลายๆ
ครับ
ว่าสั้นต้นบักทุเรียนเจ้าสิหน่วยซ้ำกับปั้นเด้มันเจ้าสิบ่ได้หน่วยซ้ำหน่วยบักพร้าวเด้
อ๋อ
ปุ๋ยเคมีมันคือของสำคัญในการทำเกษตร
ครับ
อันที่สองต้องมีแร่ส่งเสริม
แร่ส่งเสริม
แร่ส่งเสริมเราใช้แร่ที่เป็นกลาง
ครับ
ก็คือยิปซัม
ครับ
ของเรามันจะเป็นฟอสโฟยิปไลท์
ครับ
ใช่ไหมมันอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ครับ
พวกนี้มันเป็นฤทธิ์เป็นกลาง pH มันเป็นกลาง
ครับ
เวลามันใส่ในไร่ในสวนเราเนี่ยมันค่อยๆปรับ ผมไม่ต้องการให้เอาแบบไอ้ที่มันเป็นด่างสูงๆหรือกรดสูงๆมาใส่ไร่ใส่สวน
อืม
มันขึ้นเร็วลงเร็วก็จริง แต่ว่าเราต้องการส่งเสริมในระยะยาว
ยาว
เราถึงให้เอาตัวที่เป็นกลาง
อ๋อ
มาเป็นองค์ประกอบ แต่อย่าเอามาใส่เพียวๆนะตายห่านะ
ครับ
เพราะพวกนี้มันอยู่ในตระกูลปูน
ปูน
เห็นไหมปูนเวลาไปทำตึกเต็มบ้านเป็นยังไงแข็งไหม
มันก็แข็งอาจารย์
ก็นั่นไง ตอนแรกมันใส่มันเหมือนจิตส่งเสริมดีแต่ระยะยาว10
ครับ
ปี 20 ปีมีปัญหานะ
ครับ
ถึงบอกว่าต้องเอาไปหมักด้วยจุลินทรีย์พอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
เพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินเขาทำพอดอออกมานี่พอดอส่วนใหญ่มันย่อยสลายหิน ก็คือย่อยสลายฟอสฟอรัสให้มันเกิดแตกตะกอนออกมาที่มันค่อยๆถ่ายขี้ถ่ายมูลถ่ายตัวออกมา มันจะเป็นการให้ส่งเสริมให้พืชมันกินได้เต็มที่
ครับ
ไม่ใช่เอาไปโรยแล้วให้มันไปหากันเอง อันนั้นมันก็ดีส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่มันไม่ยั่งยืน
อ๋อ
เราต้องทำให้สวนเรามันเป็นเหมือนภูเขาที่มันอยู่มาเป็นพัน มันเป็นเท่าไหร่ประมาณ5,000ล้าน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 ปีน่ะ
ครับอาจารย์
ให้มันกลับไปอยู่ในภูเขา แล้วดินเราจะเกิดความสมบูรณ์ปลูกอะไรได้ทุกเรื่อง อันที่สามต้องมีอินทรีย์วัตถุตระกูลขี้ทุกขี้
อินทรีย์วัตถุ ครับ
แต่บังเอิญว่าตระกูลขี้ทุกขี้มันเป็นด่าง
ครับ
ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นธาตุอาหารชั้นเลิศนะ มันเป็นด่างนะ
ครับ
ใส่มากๆปุ๊บ พืชมันกินธาตุอาหาร จริงๆ แล้วมันกินทั้งกรดทั้งด่าง แต่โดยหลักๆ แล้วเขาต้องปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางแต่ฉะนั้นเราต้องเอาพวกนี้มาเข้ากระบวนการหมักอีก
ครับ
เห็นไหม ไม่ใช่ว่าอยากใส่ก็ใส่นะ
ครับ
มันใส่ได้แต่ว่ามันไม่ยั่งยืน
ครับ
แต่ถ้ามาสู่กระบวนการหมักจุลินทรีย์ 15 พด มันก็ไปย่อยสลาย จากที่มันเป็นกรดเป็นด่าง เพราะจุลินทรีย์มันย่อยสลายให้กลายเป็นกลาง
อ๋อ
เราต้องเอามาเข้ากระบวนการ ผมถามว่าสามสิ่งที่พูดมามันมีชีวิตไหมล่ะ
ไม่มีครับ
มันไม่มีชีวิต ต้องไปหาสิ่งมีชีวิตมาย่อยมัน
นั่นก็
สิ่งที่มีชีวิตก็คือ พด
พด
คนไทยนี่คือผู้ที่ประยุกต์คำว่า พด ให้มันพูดง่ายๆ และเข้าใจง่ายแต่จริงๆแล้วมันมีชื่อครับ
ครับ
พ 1 พด 1 มันมีเชื้อรายี่ห้อนั้น เชื้อแบคทีเรียยี่ห้อนั้น เชื้อยีสต์ยี่ห้อนั้น มันมีชื่อของมัน
ครับ
แต่ถ้าเราไปพูดอย่างนั้นใครจะจำ
เออ
สเตปโตคอคคัส ชื่อมันยังกับสองหางว่าวไมโครคอคคัส
เออ ใช่อาจารย์
มันยาวเกินไป เขาก็เลยตั้งชื่อว่า พด 1 พด 2 พด 3 ให้มันเข้าใจง่ายๆ
ครับ
เกษตรกรจะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วเอามาประยุกต์ เมื่อมันมีสิ่งมีชีวิต 15 พด เอาไปย่อยสลายทุกอย่างที่ผมพูดมา
ครับ
กลายเป็นธาตุอาหารที่มีตัว balance กันเอง
อ๋อ
ไม่มีตัวขึ้นสูง ไม่มีตัวลงต่ำ มันก็ปรับขึ้นปรับลงของมันเอง
ครับ
มันก็ไปประยุกต์เพื่อพืชเอาไปส่งเสริมปุ๊บ มันก็เกิดกระบวนการในการทำงานของพืช
ครับ
เรามองไม่เห็นหรอกว่ามันทำงานยังไง
ใช่ครับ
ถ้ามันตอบสนองให้ลูกทุเรียนเราด้วยลูกละ 2-3 โล
ครับ
ดีไหม
นั่นแหละคือเรามองเห็น
นั่นแหละคือเรามองเห็น เห็นไหม
นั่นนะถึงบอกว่าทำงานง่ายขึ้น
ก็นั่นไง
ครับ
ดูไปเดินมือไขว้หลังเตะฝุ่นไป บางทีไปเตะต้นพริก อ้าว กูลืมมองหลัง
<laughs> แสดงว่าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันมีอยู่ในสารปรับปรุงดินใช่ไหมอาจารย์
ก็ผมว่าเวลาทำสารปรับปรุงดินอาจารย์ก็เอาทั้งสี่ส่วนมารวมกัน
ครับ
อันนี้เราก็ส่งเสริมไปทางดิน แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็มีส่วนของฟอสโฟที่มาดูแลเรื่องเหง้าเรื่องโคน เพราะว่าพวกนี้มันจะมีธาตุอาหารอยู่สี่ตัวเป็นหลักก็คือฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน กำมะถันตัวนี้มันตั้ง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าพูดลอยๆนะ มันมีค่าที่เขาตรวจเช็คมาให้
ครับ
แต่ละตัวแต่ละตัวว่ามีตัวนี้เท่าไหร่ เอามาปุ๊บมันก็ทำส่งเสริมเรื่องใบเรื่องอะไร ตอนนี้มันมีฝนมันก็ทำให้ใบพืชมันมีปัญหามั่ง แต่พอมันโดนแดดโดนอะไรเข้ากระบวนการมันก็ตกผลึกของมันเอง
ครับ
ตัวนี้ แต่ตอนนี้ทางใบเราก็มีการส่งเสริมเรื่อง พด ที่เป็นน้ำหมัก
ครับ
อย่าลืมว่าไอ้ที่น้ำหมักเนี่ยมันส่งเสริมเรื่องแค่ยาดอง แต่ถ้าไม่กินยาดองมันกินข้าวแซ่บบ่
ไม่แซ่บแล้วอาจารย์
เออ แต่ถ้ากินเยอะเป็นยังไง กินข้าวแซ่บบ่
บ่ครับ
กินบ่ได้อีกต่างหาก
แม่นครับ
เห็นไหม พี่น้องเกษตรกรบอกว่ามีน้ำหมงน้ำหมัก ผมบอกว่าไม่ต้องไปฉีดให้มันยากหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้ากระบวนการที่อนุ ก็เรียกว่าโมเลกุลมันยังเล็ก
ครับ
ผมให้เอาไปหมัก
ปุ๋ย อ๋อ
เห็นไหม ที่เกษตรกรถามว่าทำไมต้องเอาไปหมัก ทำไมต้องเอาไปหมักกันนะ
เพราะอย่างนี้นี่เอง
เพราะผมบอกว่าถ้าปุ๋ยมันไม่หมักพืชมันกินได้แค่ 2 เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอามาหมักพืชกินได้ 300 เปอร์เซ็นต์
โอ้ พี่น้องเลือกเอา
พี่น้องเลือกเอา
เออ
ไม่งั้นกรมพัฒนาที่ดินไม่พูดว่า พด 13 คือไมโครไลซ่า
พารวย อ๋อ นี่
เห็นไหม ครับ ผมไม่ได้พูดนะ ใครเป็นคนพูด กรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
เวลาเขาไปออกงานเห็นไหม เขาเขียนตามป้ายว่าไมโครไลซ่าพารวย เห็นไหม มันจิพารวย มันต้องไปย่อยสลายปุ๋ย
ครับ
มันจะไปย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุให้พารวย มันไปเป็นไปไม่ได้เพราะพวกนี้มันไม่มีธาตุอาหารเพียงพอ
ครับ
ธาตุอาหารเพียงพอมันอยู่ที่บริษัทผลิตปุ๋ย
ครับ
เห็นไหม เขาผลิตมาตามอัตราส่วน N เขาผลิตมากี่เปอร์เซ็นต์ P เขาผลิตมากี่เปอร์เซ็นต์ K เขาผลิตมากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เอามาหลายๆ
ครับ
อย่าเอามาหน่อย ซื้อเพิ่นมาเหมือนบริษัทได้ซื้อมา
อ๋อ
เอามาเฮ็ดหยัง เอามาหมัก
หมัก
ด้วย
พอดอ
พอดออยู่ที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดิน อาจารย์แสดงว่าสวนของนันนัทนี่ที่มีต้นไม้นี่ หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินรวมถึงกินหัวด้วยนี่ แสดงว่าพอดอเขามีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แล้วจึงให้มีการผสมผสาน
ถูก
อ๋อ
ไอ้ที่เขาปลูกมันกินหัวที่อยู่ทางเข้ามาไหมเขาก็อยู่ในสวนทุเรียนไหม
ครับ สวนอยู่สวนอาจารย์
แล้วทำไมมันมีหัว เพราะมันบริหารจัดการทุกอย่างให้เห็นไหม
ครับ
คือถ้าเขาบริหารจัดการได้ทุกส่วน มันก็กลับไปที่ภูเขา
อ๋อ
แร่ธาตุมันไม่อด
ครับ
ธาตุอาหาร 17 แร่ธาตุมีครบ
ครับ
อินทรีย์วัตถุมีครบ
ครับ
แร่ส่งเสริมมีครบ
ครบ
ตัวมีชีวิต 14 พอดอ 15 พอดอมี
ครบ
พอดออยู่ที่ไหนบัดนี้
กรมพัฒนาที่ดิน
มาหาพอดอพดได้พอดอ 16 เด้
<laughs> เดี๋ยวไปดูต่ออาจารย์ อ๋อ โอ้ นี่อาจารย์แสดงว่าเราร้อยเรียงให้กับพี่น้องได้เห็นภาพ
ก็ผมบอกว่าในส่วนเกษตรกรเอามาประยุกต์
ครับ
เห็นไหม พอเนี่ยเห็นไหม พอต้นทุเรียนที่มันต้นเล็กๆ ก็ปีนี้มันได้ส่งเสริมทุกอย่าง คือที่ผมบอกว่าให้เริ่มเอากล้วยออกให้เหลือแต่กล้วยเล็ก เพื่อให้กล้วยเล็กเนี่ยมันต่ำกว่าต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
เดี๋ยวพอทุเรียนมันโตออกดอกออกผลแล้วเราค่อยเอากล้วยใหญ่เข้ามาเสริมใหม่
อ๋อ
ไม่ใช่ว่านานัทเอากล้วยออกนะ ไม่ได้ให้เอาออก เพียงแต่ว่าให้เอากล้วยนี่วางห่างๆ แต่ว่าให้มีต้นมีอะไรอยู่ เพราะว่าต้องให้รากทุเรียนมากินมาอยู่กับรากกล้วย
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิค
เทคนิค
ครับ
นะครับ ด้วยความเข้าใจของการทำสวนด้วย
คือผมบอกว่าทุกอย่างมันเกื้อกูลกัน
ครับ
ในกล้วยมันมีกระบวนการอยู่ 3 อย่าง อาจารย์เคยพูดเสมอคือแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์
สามอย่างนี้ไหมอาจารย์
ก็สามอย่างนี่มันไม่มีในพืชตัวอื่นมันมีอยู่แค่ในกล้วย
โอ้
ทางเคมีเขาก็สกัดได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่อยากสกัดเปลืองตังค์ต้องเอากล้วยเป็นองค์ประกอบในการให้พืชมันมาดูดเอาในต้นกล้วย
ปลอดภัยด้วยประหยัดด้วย <laughs> พี่น้องเลือกเอาเด้อ
พี่น้องเลือกเอาสิให้มันแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์ไปซื้อตลาดกับบ่อึด
ครับ
มันสกัดไว้ให้แล้ว แต่ถ้ามันรากมันมาถึงต้นกล้วยเมื่อใดปุ๊บมันได้กระบวนการสามอย่างในตัวมันเอง
โอ้ เอา นานัทมาหยุดอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษ
คือวันนั้นได้คุยกันกับนัทว่าเราจะทำขบวนการก็คือว่าทุเรียน10เท่าไหร่นะ15 ถึง 17 กิ่งเนาะ
ครับ
ทำไมเราทำทุเรียน15 17 กิ่งบ่าวยุทธ
คือยังไงอาจารย์
คนที่ปลดเกษียณแล้วอายุ 60 เนาะ
ครับ
ถ้าทุเรียนมันมี 15 ถึง 17 กิ่งเอาเรานับกิ่งนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17พอ 17ปุ๊บเราตัดยอดทิ้งเลย
ตัดเลยเนี่ยพี่น้องนะครับ มองเห็นนะครับ
เพื่อให้กิ่งพวกนี้มันโตขึ้นมา เราอยากเสริมขาเราเสริมไป
ครับ อ๋อ
เราไม่ต้องไปซื้อไม้มาโยงต้นทุเรียนบัก 30 ปีเห็นบ่มันทำงานยาก
เหมือนที่ณปัจจุบันให้เห็นภาพเลย เป็นแบบนี้
ตอนนี้ถ้ากิ่งนึงนี้มันยาวออกไปก็เสริมขากิ่งพวกนี้มันยาวไปก็เสริมขา
สมมติว่ายาวไปไหนอาจารย์สมมติว่ายาว
ยาวมันยาวตอนนี้มันยาวมาถึงนี่ตั้งขาทุเรียนรับเสริมขาให้มัน
ครับ
ตั้งขาทุเรียนนะตอนนี้เวลาเก็บทุเรียนเก็บง่ายไหมนะนัท เอาบันไดมาเก็บลูก
ครับ
ไม่ต้องไปไหนอาจารย์
ไม่ต้องใช้แรงงาน ผู้เฒ่าสองเฒ่า60 70อยู่สวนเฮ็ดงานได้
ครับ
ที่คุยกันนี่ที่คุยกันนั้นว่า ในเมื่อเราทำแปลงทดลองให้เกษตรกรเรียนรู้แล้วเราก็ทำแบบทุเรียน
ครับ
15ถึง17 กิ่งให้ดูเลย
ทำให้ดูเลย
ก็นี่ไงไล่ตัดไล่อะไรหมดเลยเห็นไหมแต่ละต้นผมสั่งให้ไล่ตัดไล่ตัด
นี่พี่น้อง
มันจะเหลือกี่กิ่งก็ช่างมี5กิ่ง10กิ่งก็แล้วแต่แต่ว่าผมอยากได้15ถึง17
ครับ
พวกกิ่งล่างๆนี่เนี่ยมันแตกออกมาก็ปล่อยปล่อยปล่อยมาแล้วก็มาตั้งขาไว้นี่เอาก็คือเอาต้นมันปลูกไว้รอ
ครับ
มันมาชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บก็เสียบขาให้มัน
อ๋อ
เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเสริมน้ำหนักเวลามันออกลูก
ครับ
เออหลังจากนั้นก็บันไดตัวหนึ่งมาก็แขวนลูกทุเรียนแขวนลูกทุเรียน
ต้นทุเรียนก็ไม่สูง
ต้นทุเรียนก็อยู่แค่นี้ตัดทิ้งหมดแล้วมันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตัดไป
อ๋อถ้าขึ้นมาอีกก็ตัดอีกใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ละบ่าวยุทธคิดว่ายังไงนี่
โอ้
ต้องไปหาวัยรุ่นมาขึ้นใช่ไหม
ครับ
ดีนะลูกหลานนานัทเขาเยอะเห็นไหมเขาก็เลยมีองค์ประกอบที่จะเอาไม้เอาอะไรครับ แต่พวกนี้ต้องใช้เยอะไหมล่ะ
ไม่เยอะครับ
เออก็นี่แหละ
พี่น้องเห็นภาพนะครับ ขวามือนั้นคือต้นทุเรียนที่ปลูกแบบ
30 ปี
30 ปีแบบดั้งเดิม พี่น้องจะไหวไหมเลือกดูนะครับส่วน
ถ้า ถ้าพ่อแม่แต่ละท่าน70
เออ
ดูแรงงานไม่มีทำไง
นั่นน่ะสิ
อันนี้คือผมวางแผนเรื่องแรงงานในอนาคตกัน
ครับดีนะไม่หนุ่มไปหน้าเหมือนนัท
<laughs> คือมานั่งคุยกันว่านัทไหนๆแล้วก็เปิดสวนแล้วเราหาวิธีจัดการว่าเราจะทำทุเรียนในอนาคต
ครับ
ก็คือแล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมก็จะมีกับนัทจะคุยกันว่าเราจะทำอะไรให้มันแปลกๆและให้พี่น้องทำงานง่าย
โอ้ทุกต้นนี่ใส่ฟอสโฟยิปไลท์หมดเลย
ใส่ฟอสโฟแล้วผมสั่งใส่แล้ว
ฟอสโฟยิปไลท์หมดเลย
ในต้นผอกต้นพริกพวกนี้ก็เขาเอาช้อนมาโยนใส่
ครับ
ไม่ได้ใส่เยอะพวกนี้
สารปรับปรุงดินก็ใส่ตามโคน
นี่แหละใส่ไปทั่วที่
ก็มาใส่
ไม่ได้ใส่ตามโคนครับใส่ทั่ว
เอ้ยใส่ทั่วที่ทั่วที่ทั่วแดน
<laughs>
เพราะไม่มีพริกด้วย
มันมีทุกอย่าง
น้ำหมักฉีดพ่นก็หล่นลงมาก็
ว่ากันไป
ใส่พริกใส่อะไรด้วย
ไหน Amazing อยู่ไหนนัท
มาดูกินนี่ดูกินนี่
มาเดี๋ยวไปดูกันนี่พี่น้องมันมีอะไรให้ติดตามตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆสำหรับสวนของนัทนะ
<laughs> ซ้ำหาแย่ละออกหู้นี่โพหู้นั่นออกหู้นั่นโพ
แต่มันเป็นความสุขนะอาจารย์
เออก็ได้แหละ
ที่เดินดูว่าแต่ละอย่างมันออกมาเนี่ย Amazing มากเลย ไหน คืออะไร
มาดูว่ามันมีอะไร
มันคืออะไรคืออะไร
เอานับลูกกิ่งนี้ดิ
นัทขึ้นไปโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยดิว่าตรงไหน เจ้าของสวนหัวเราะมันคืออะไร
เกษตรกล้วยๆไปไหนวะ
โอ้โห
มันจะต้องเอา เดี๋ยวน้านัทบอกว่าต้นนี้น้านัทเขาจะเอาไอ้นั่งร้านมาตั้ง
โอ้โห
เอาแค่กิ่งเดียวก็ตั้งนั่งร้านรอเลย
นี่ฝนตก 2 วันหนักๆ เลย หล่นไม่กี่ลูกเลย สามสี่ลูก
นี่พี่น้องดูนะครับ
ขนาดฝนตกหูหลับตาไม่ร่นไม่กี่ลูก
ฝนตกหนักเลยนะ โอ้ ยังไม่มี
ผมขี้เกียจนับ ถ้านับก็ 100 กว่า
ฝนตกก็ว่าหนักๆ แล้ว
เออ ฝนตกหนักๆ ก็ไม่มีเลย
แต่มาตามหาลูกทุเรียนที่หล่น มีไหมนี่
มีลูกสองลูก
ไหนไหน
นี่
นี่สองสามลูกเล็ก
รองเท้าแก้ว
แล้วนี่เขาขูดมันมานี่ น่าจะหล่นวันนี้ เห็นไหมนะ แล้วฝนตก 2 วันแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หล่นนะ เพราะว่ามันไม่กระเทือนเรื่องใบอ่อน ใบอ่อนน่ะ
อื้อหือ
อันนี้ถ้าว่า
พี่น้องเอ้ย
อันนี้เราจะรักษา
รักษา
50-60 ลูกในกิ่งนี้
มันไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมนับเล่นๆ นะ
มันไม่ได้ 50-60 นะเป็นร้อยนะนี่
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60
พี่น้องนับไปด้วยกันนะครับ
61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 ลูก
เออ พอ พอ
นี่ครับ พี่น้องดู อาจารย์อาจจะนับมั่วไปก็ได้นะ
ไม่ได้นับมั่วครับ
เพราะว่ามันอาจจะเยอะกว่าที่อาจารย์นับก็ได้นะ
ก็น่าจะใช่
<laughs>
โอ้ พูดดิ อีนี่ 97 98 99
อาจารย์
โอ้ พูดดิ ข้างบนอีกสามลูก
เห็นไหม
99 100 101 102 อ่ะ อยู่ปลายนั่นเองแหละ พูดดิ นั่น ดูปลายนั่นอีกเด้
นั่นแหละครับ พี่น้อง
พอ พอ
สนุกสนานกันเลย
เออ
คือกิ่งนี้ได้ 100 แล้วกิ่งอื่นล่ะ โอ๊ย ปวดคอ
โอ้โห
อย่างนี้ต้องใช้ไม้ค้ำกี่
ไม้ค้ำ
อาจารย์
เงาะโรงเรียนหรือทุเรียนก็ดูเอา
ผมว่าลำไยนะอาจารย์
ลำไย
ออกเหมือนลำไยเลย
เอาเป็นลำไยไปแล้วอ่ะ
คุณน่ะ
ครับ ก็
ตัวนี้ของใคร
ความสมบูรณ์นะครับ ทำให้เกิดได้ลูก
น่ะ
ของใคร
นะครับ แม้กระทั่ง
ครับ
ตกหนักมา 2 วันก็ไม่มี
ดูกล้วยฝั่งนี้ก็จะได้ตัดแล้วนะพี่น้อง
ฝนตก 2 วันไม่มีปัญหาเลย มันมีปัญหาเรื่องร่วงเลยนะ
ครับ
ทำนี้ร่วงอะ
อาจารย์เราไปดูแปลงนู้นด้วยไป เดินไปด้วย แปลงข้างล่าง โอ้ พริกนี่ก็งามงาม
ก็ได้บอกว่าเก็บวันละ 6 โล 7 โล 8 โล โลละ 120
อาจารย์เดินไม่ได้เหนื่อยนะอาจารย์ เราเดินด้วยความสุขเนาะ
มันเดินมันเหมือนจะเหนื่อย แต่ว่าเรา เขาเรียกอะไร มัน entertain เนาะ
เออ ใช่ครับ
มันสนุกสนานมาทีไรก็อย่างที่ผมบอกว่าทำไมต้องอยากให้พี่น้องมาอัปเดต เพราะถ้าเราไม่อัปเดตปุ๊บมันก็จะไม่รู้ว่าแต่ละช่วงมันเป็นยังไง
ครับ
พอเรารู้ว่าแต่ละช่วงมันเป็นยังไงปุ๊บพี่น้องก็จะได้ดู จนถึงวันเก็บผลผลิตครับ ผมพามาดูตลอด ผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูตลอดให้ถ่ายทำให้ดูตลอด ใครอยากเข้ามาดูสวนวันนี้ก็มีนี่
มีครับ
มาจากบ่อทอง
มาจากอำเภอบ่อทอง
เมื่อวานใครมานะนัทเมื่อวานก่อน
เมื่อวานก่อน
เออ
วันก่อนมา
อันนี้ไม้ไผ่เตรียมที่จะเอามามัดนะพี่น้อง
คลองใหญ่
คลองใหญ่ คือที่เขามากันเขาบอกว่าสวนสามชั้นที่เขาไปดูมา เดินเดินจนโดน
เขาบอกว่ามันหนูน่ะต้นนึงหนูน่ะต้นเดินเหือก็ออกอ่ะ
<laughs>
ก็จะได้ชั้นนี้อะ
เห็นไหมที่อาจารย์บอกว่าทำไงเราต้องทำ
เราอะเดิน
ที่เราบอกว่าเราจะทำทุเรียน15กิ่งเห็นไหมแต่ละต้นเราก็จะทำ15กิ่งเห็นไหมหลังบ่าวยุทธเนี่ยคือเราจะทำแบบว่าให้กิ่งมันออกแล้วก็เราจะเสริมขาเอา
ใช่ใช่ นี่ครับ
คือเราจะไม่ให้มีความสูง เพราะว่าเราเห็นใจคนที่มีอายุ เพราะบางท่านทำกับสวนเนี่ยก็มีกันสองคนตายายใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอออย่างของนานัทเนี่ยเขามีลูกหลานเนี่ย
อ๋อ
ผมพยายามจะให้มันอยู่ในโครงสร้างแบบนี้ คุยกับนานัทแล้ว
ครับ
หรือเราจะทำให้มันเป็นตัวอย่างแล้ว
นั้นก็ทำทุก
ทุกต้น
ทุกต้นนะอาจารย์
ครับทุกต้น
นี่ครับ
ให้ตัดหมดเลย ทุกต้นให้ตัดหมดเลย
นี่
คือถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้การเรียนรู้ดิ
ใช่ครับ
คือเราเรียนรู้ไปด้วยกันคือตอนนี้เราเรียนรู้จากทำยังไงเราจะรักษาต้นทุเรียนต้นใหญ่ไว้
ใช่ครับอาจารย์
ถ้าเรารักษาต้นใหญ่ได้ เราอย่าลืมว่าพลังมันมหาศาล
นี่อาจารย์เห็นผลแล้วเนี่ยอาจารย์
ก็ยังไง พลังมันมหาศาลเมื่อกี้เรานับแค่กิ่งเดียวมัน100กว่าลูก
100กว่าลูกใช่ครับ
เออ
นี่นู่นนะพี่น้องเนี่ย